ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นแต่เลือกแบบไหนครับ
วันนี้เขาเป็นชิกิโมริค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็โมยจังเองค่ะ
อันนี้เป็นลูฟี่เวอร์ชันผู้หญิงค่ะ จะชื่อฟีฟี่ค่ะ
ประมาณ 3 วัน งานไฟไหม้
ถ้าเป็น Hobby Gang ทำนะครับ
น่าจะสัก3 ปี
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
วันนี้ผมดีใจมากเลย ผมมาได้มางาน Cosplay แล้ว
อยู่ที่งานอะไรตอนนี้
ยินดีต้อนรับ Maruya 10 ปี anniversary ครั้งที่แล้วเราก็ไปมาสนุกมากเราก็เลยมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเพื่อนๆแต่ง Cosplay เป็นตัวอะไรกันบ้างไปชมกันได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสราลินยินดีนายค่ะ อายุ 16
อายุ 16 น้องครับเป็นลูกพี่เขาได้เลย
มึงก็พูดไป
วันนี้คอสเป็นอะไรครับ
เขาเป็นลูซี่จากเรื่อง Cyberpunk Edgerunner ค่ะ
เรื่องนี้สนุกมาก
สนุกใช่ไหมครับ
สนุกค่ะ หนูจริงๆ หนู main รีเบคก้า
แล้วทำไมวันนี้ถึงเลือกลูซี่ครับ
มีเพื่อนบอกว่าเข้าหนูมากกว่าก็เลยลูซี่ก็ได้ หนูก็ชอบลูซี่เหมือนกันค่ะ
แต่งออกมาแล้วสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นแต่เลือกแบบไหนครับ
มีแฟนสะสมของเล่น ถ้าพูดถึงเรื่องการมีแฟนค่ะ ก็ควรจะมีเวลาให้กันใช่ไหมคะ ถ้ามีแฟนติดเกมค่ะ ก็อาจจะไม่มีเวลาให้เรา แต่ว่าถ้าสะสมของเล่นเราพอเข้าใจได้ มีเวลาให้เรา ค่ะ ตอนนี้หนูก็เพิ่งเริ่มคอร์สงานนี้เป็นงานที่จริงจังครั้งแรกนะคะ ถ้าติดตามก็สามารถติดตามได้ใน IG FORRBORZZ นะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝากลุงคนนี้ด้วยนะ
คอสเป็นตัวอะไรดี น้องขำเลยเดวิดขงเบ้งอะไรพวกนี้พอได้อยู่
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อลินค่ะ
คอสเป็นตัวอะไรเอ่ย
เป็นแอนนาจากมิกิซันจิ EN ค่ะชอบ character ของน้องแล้วก็ดีไซน์
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับแฟนติดสะสมของเล่นเลือกอะไรดีคะ
แฟนติดเกมค่ะ เพราะว่าติดเกมเหมือนกันค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
IG นะคะ PAPHAVARIIN ค่ะ
น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อซาร่าค่ะ วันนี้เขาเป็นชิกิโมริค่ะ
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับแฟนติดสะสมของเล่น ถ้าให้เลือกเลือกอะไรคะ
ตรงกับชีวิตมากเลย <laughs> เอาเป็นของเล่นดีกว่าค่ะ เพราะหนูก็สะสมเหมือนกันค่ะ Facebook ชื่อว่าซาร่านะคะ SA แล้วก็เว้นวรรค RA ค่ะ มีเพจด้วยนะคะ เข้าไปติดตามต่อได้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อคาโต้ไลเกอร์ครับ
วันนี้ cos เป็นตัวอะไรครับผม
เสือผสมสิงโตครับ
เรามีแรงบันดาลใจอะไรในการเลือกไลเกอร์ขึ้นมาครับ
เห็นมันเท่ดีครับชุดมันตัดง่ายเพราะว่าถ้าเกิดชุดลายมันเยอะชุดมันจะแตก
เรามีคำถามระหว่างมีแฟนที่ติดเกมกับมีแฟนชอบซื้อสะสมของเล่นเนี่ยจะเลือกอะไรครับผม
ชอบแฟนที่ติดเกมครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแฟนที่สะสมครับเวลาเขาซื้อของมา1ชิ้นครับมันมี skill เรียกพวกครับ
รบกวนฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
facebook.com/katoliger เติม Z ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็มวยจางเองค่ะก็วันนี้เป็นบันนี่ในชุดคริสต์มาสค่ะ
เป็นคำถามเดิมอยากรู้ว่าน้องมวยจะเปลี่ยนใจไปหรือเปล่า แฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นน้องมวยจะเลือกอะไรครับ
เอาจริงๆชอบทั้งคู่เหมือนเดิมค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยน
จริงเป็นคนที่แบบไม่มีเวลาเล่นเกมแล้วบางทีแบบถ้ามีแฟนเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเกมที่เราอยากเล่นใช่ไหมเราก็ให้แฟนเล่นก่อนแล้วก็มาถามแฟนว่าเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วแฟนสะสมของเล่นก็เป็นความชอบเหมือนกันอยู่แล้วไงก็สามารถติดตามโมยได้ที่เพจโมยจังนะคะหรือ Twitter โมยจังค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อนายครับ
แต่งเป็นอะไรเอ่ย
ซานตาคลอส
แต่งเป็นซานตาคลอสแล้วก็มีหน้าเป็นหมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปรียบเหมือนเสมือนเป็นตัวเองครับ
อยากจะถามว่าถ้าเกิดมีแฟนนะฮะระหว่างแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นที่จะเลือกอะไรอะครับ
เลือกยากแล้วเพราะส่วนตัวก็ชอบทั้งสองอย่างเลยตอนเลือกเป็นแฟนสะสมของเนี่ยของสะสมส่วนใหญ่บางครั้งมันก็มีมูลค่าเป็นในตัวด้วยครับ
เป็นคำตอบที่ดีนะฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยครับผม
ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับเพนแล้วก็เป็นวรรคไทย
ขอบคุณมากนะครับ มี
ของขวัญด้วย
มีของด้วย
เลยอันนี้หยิบเลย
อ่ะตีบีก่อน อุ้ยหลับตาหลับตา
Nope ล้วงอะไรเนี่ย
ล้วงผิด
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชื่อว่าออมค่ะ cos เป็นอุตะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวเยียนะคะ cos เป็นเลมแดมซีโร่ค่ะ
สวัสดีครับชื่อมิวครับ cos เป็นโชโตะคุงครับ
ทำไมถึงเลือกตัวละครที่เลือกมาวันนี้ครับ
หล่อครับ
เป็น main เลมค่ะ
เพราะว่าทรงผมเท่และแปลกใหม่ด้วยค่ะ
ระหว่างถ้ามีแฟนเนี่ยติดเกมกับมีแฟนซื้อสะสมของเล่นจะเลือกแบบไหนกันครับ
แฟนติดเกมครับเพราะผมเป็นคนที่แบบเล่นเกมบ่อยด้วย
แฟนติดเกมค่ะมันจะได้ติดเป็นเพื่อน
ไม่กลัวเขาไปเอาไปกับคนในเกมเหรอครับ
ไม่เราเป็นชีวิตจริง
แฟนสะสมของเล่นค่ะ เพราะว่าเราก็ชอบเหมือนกัน
เอาฝั่งนี้ครับ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
สองอย่างหรือสองคน
กี่คนก็ได้
โอ้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
คือมิวอะอึมนะครับ
ก็ IG nv_new ii 2ตัวนะคะ
IG Cosplay ค่ะ momoa_aa ค่ะ
อันนี้ครับอันนี้
ฝาก Hobby Gang ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ชื่อแบทนะคะ แต่งเป็นฮาร์ปค่ะ
ชื่อพีครับผม
จริงๆ แล้วอันนี้เป็น OC ของแต่ละคนกันเองนั่นแหละค่ะ ด้วยความที่แบบว่าชอบหัวกล่องอยู่แล้ว นึกถึงเล่นเกม Minecraft ติดเกม
โอ้โห เจ๋งอะระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่น ถ้าต้องเลือกจะเลือกอะไรครับ
ผมมีแฟนสะสมของเล่นค่ะ จะได้ไม่มีใครแย่งเล่นเกม
อยากได้ทั้งสองเลยครับ
โอ้นี่
ผมก็เก็บ figure อยู่แล้วก็เล่นเกมด้วยเหมือนกัน ก็ได้ไปควบคู่กัน
อันนี้เราเป็นเหมือนผม
เป็นเหมือนคุณทำไม
ทั้งสองอย่างไงผมก็เลยเลือกสองคนเลย คุณจะเอาเรื่องจริงมาพูดเดี๋ยวผมซวย ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ชื่อแนทค่ะ
แม่ครับ
ชื่อเนโกะค่ะ
ชื่อเกตค่ะ
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรกันบ้างครับ
วันพีซค่ะ ตัวนี้เป็นโซโล
อันนี้เป็นลูฟี่เวอร์ชันผู้หญิงค่ะ จะชื่อฟีฟี่ค่ะ
พันติครับ
หลงพวกค่ะ ยาเอะค่ะ
ระหว่างแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรกันครับ
สะสมของเล่น
เพราะว่าอะไรครับ
ชอบเหมือนกันค่ะ
สะสมของเล่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีเยอะกว่าแฟน
ขิงแฟนด้วย
ก็สะสมของเล่นเหมือนกันครับ เล่นด้วยกันได้ เอาไปเล่นด้วยกัน
มีแฟนเล่นเกมค่ะ เพราะชอบเล่นเกมเหมือนกัน
รบกวนฝากช่องทางการติดตามเอาไว้หน่อยครับผม
ค่ะ Facebook ค่ะ ชาลิสาทองไลท์ค่ะ
Facebook Mac Melody ครับ
Facebook เนโกเนโกค่ะ
TikTok พันดารา.3ค่ะ
ขอให้สนุกกับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชื่อหลิวค่ะ
คอยเป็นมาคิมะค่ะ จากเชนซอแมน
ชื่อพันธุ์ค่ะ คอยเป็นอาเนียจาก Spy Family ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นน้องอาเนียกับเป็นคุณมาคิมะกันครับ
อันนี้เป็นการกลับมา cos หลังจากไม่ได้ cos ไปนานแล้วก็ไม่รู้จะ cos ตัวอะไร แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่ดูล่าสุดค่ะ
รู้สึกว่ามาคิมะค่อนข้างลึกลับน่าค้นหาก็เลยแบบรู้สึกชอบ character น้องค่ะ
ถ้าสมมุติระหว่างมีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่น เราจะเลือกอะไรครับ
เลือกแฟนสะสมของเล่นค่ะ เพราะว่าก็สะสมเหมือนกัน
สะสมของเล่นเหมือนกันค่ะ
สามารถมาอยากเก็งกำไรได้
นี่เห็นไหมเด็กรุ่นใหม่เขาคิดถึงอนาคต
ฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยครับ
Facebook ค่ะ LEW เว้นวรรค LYY ค่ะ
IG ค่ะ เป็น PUNCH แล้วก็ _PRP ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินครับพี่โน่ครับ
พลอยค่ะ
เต้ครับ กิวครับ
แต่ละคนคอสเป็นอะไรกันบ้างครับ
กิลกาเมสชุด private ครับจาก Fate Zero ครับ
กิลกาเมสเหมือนกันครับผม
อิบารากิจาก Fate ค่ะ
แอทโทโฟครับ
โอซิมันเดสจาก Fate ครับ
ผมอยากถามทุกคนเลยครับ ด้วยคำถามเดียวกันว่า ถ้ามีแฟนติดเกม กับมีแฟนสะสมของเล่นเราจะเลือกอะไรครับ
แฟนติดเกมครับ เพราะว่าเป็นสาย Gamer เหมือนกัน เราจะอาจจะได้แบบเล่นด้วยกันได้ แล้วก็ตีกันได้ด้วยเช่นกัน
ผมรู้สึกผมก็กลัวไงไม่รู้ เหมือน
เล่นเกมด้วยกันดีกว่า เราจะได้มีเวลาด้วยกัน
สะสมค่ะ เพราะว่าชอบสะสมพวกของเล่นอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะ
สะสมครับ สะสมของเล่นแล้วก็ซื้อของอาจจะคล้ายๆกันครับ
เล่นเกมครับ เพราะผมสาย Gamer
น้องๆทุกคนฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ผมทวิตลินลินนะครับ
Facebook กิวซังกับตังที่ไม่มีครับ IG @sn_กิวซังครับผม
ชอบชื่ออะเท่มากโอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
โกโก้โซนิคครับผมเนมคอนนะครับ ชื่อเล่นชื่อโกโก้ครับผม วันนี้แต่งตัวเป็นคลาวสไตร์จาก Final Fantasy 7
ไม่ธรรมดาครับ
เวอร์ชันไหนครับเนี่ย
โลกของ Kingdom Hearts ครับผม
ถ้ามีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
ผมว่าไม่เลือกทั้งคู่ดีกว่า
เพราะล้มละลายไปด้วยกันทั้งคู่
ใช่ครับเขาอยากเลือกแบบไหนก็เรื่องของเขาเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสได้หมดครับผมทุกอย่าง
พูดเป็นคำตอบที่หล่อมากครับวันนี้
โกโก้คอสเพลเยอร์นะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยครับผม
ชื่อนายค่ะ
ชื่อเนค่ะ
วันนี้คอสเป็นอะไรครับผม
อูล่าจาก Genshin Impact ค่ะ
ใช่ค่ะ อูล่าเหมือนกันใช่แต่ว่าอูล่าเลยค่ะวันนี้
ทำไมเราถึงเลือกอูล่าครับ
เพราะว่าติดเกม
ใช่ค่ะ อูล่าฟาดสะใจดีค่ะ
เรามีคำถาม
ประจำรายการครับ ระหว่างมีแฟนติดเกม กับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรกันครับ
ติดเกมค่ะ เพราะเราติดเกมค่ะ
ถ้าให้เลือกจริงๆ ก็เป็นของเล่นค่ะ
อ้าวเฮ้ยมาแหวก
เพราะว่าของเล่นในวันนี้มันสามารถสะสมเก็งราคาได้ในอนาคต การมีแฟนคือการลงทุน
คนฉลาดเนี่ยฝากช่องทางการติดตามกันไว้หน่อยครับ
ช่องทางการติดตามเหรอคะ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแมรี่นะคะ อายุ 22 ปีค่ะ คอสเป็นมาคิมะจากเรื่อง Chainsaw Man ค่ะ
ทำไมถึงเลือกคุณมาคิมะครับ
มีเสน่ห์มาก เป็นผู้หญิงที่แบบเท่มาก
ไม่ชอบน้อง Power เหรอ
นี่ค่ะ Power อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้อง Power ต่อเลยดีกว่า
อยากจะถามหน่อยครับ ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่น จะเลือกอะไรครับ
เลือกแฟนติดเกมอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหเนี่ยแน่วแน่
ไม่ต้องลังเล
ไม่ลังเลค่ะ ชอบผู้ชายเล่นเกมค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เล่นเกมอยู่แล้วด้วย
ไม่กลัวเขาแบบไปกับคนในเกมเหรอครับ
เราก็เล่นกับเขาสิคะคุมเขาเลย
เล่นไปเหงื่อแตกไป
ก็มี IG นะคะ MARY แล้วก็ _NWM ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะเมื่อกี้คุ้นๆเหมือนนั่งอยู่เมื่อกี้
ใช่เขานั่งอยู่ข้างกันแหละ
ชื่อละลินค่ะ
ทำไมวันนี้เลือกน้องพาวเวอร์ล่ะครับ
เขาลากหนูมาด้วยค่ะ
โดนเพื่อนบังคับเหรอผมชอบน้องพาวเวอร์
หมายถึงเขาเป็นการ์ตูนหรือว่าหนูคะ
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นแต่เลือกอะไร
ติดเกมค่ะ เพราะว่าหนูก็ติดเกมเหมือนกันค่ะ ติด ROV ค่ะIG นะคะ anil_lalin ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อซินนะคะหรือว่าซินเดลลี่ก็คือชื่อเต็มค่ะ
วันนี้ cos เป็นอะไรครับผม
เป็นเลเซ่ค่ะจาก Chainsaw Man ค่ะ
วันนี้ตัวละครจาก Chainsaw Man เยอะนะ
ระหว่างถ้ามีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นเนี่ยเราจะเลือกอะไรครับ
ไม่เลือกได้ไหมคะ
อุ้ยเป็นคนแรกที่บอกไม่เลือก
ที่บอกไม่เลือกนะ
ก่อนจากกันไปครับฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยครับ
เฟซนะคะคือซินเดลลี่คือ SINDALERY ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ
หนูชื่ออากิค่ะ
ชื่ออารีนค่ะ
วันนี้ cos เป็นอะไรกันครับ
เซเบอร์กับเซเบอร์คริสต์มาสเคาน์เตอร์จากเกม FGO ค่ะ
วันนี้มางาน Maruya นี่คือตามเพื่อนมาหรือยังไงครับ
ตอนแรกมากับเพื่อนกลุ่มนู่น
อ๋อมีแก๊งใหญ่ถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนที่ติดเกม กับมีแฟนติดของเล่นแบบไหนเหมาะกับเรามากกว่ากัน
เลือกไม่ถูกว่าทั้งสองอย่างก็เสียเงินเยอะพอๆกัน ที่เสียเงินน้อยกว่าก็เกมพอ figure แบบหนึ่งชิ้นก็
เกมนี้ก็หมดเป็นล้านเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนกันค่ะ
แต่จะให้เลือกเกมดีกว่า
ใช่
ส่วนหนูคิดว่าจะเป็นคนติดเกมมากกว่าหนูก็ติดเกมด้วยก็เลยเล่นด้วยกันได้
ไม่กลัวแบบหัวร้อนแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับกันนะ
โวยวายประจำปีเลยค่ะ
ช่วยติดตามด้วยนะคะ Instagram _arki.h ค่ะ
ก็มี IG แล้วก็ Facebook นะคะอารีนแล้วก็อเดลฮี Instagram จะเป็นอารีนสระอีนนะคะ ARENEZAROEN ติดตามมาได้เลยนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ name cos ชื่อทีนะคะ
name cos ชื่อเซียเซียค่ะ
โอเควันนี้ cos เป็นอะไรกันครับ
cos เป็นคอนเล่จาก Genshin Impact ค่ะ
cos เป็นน้องคลีค่ะจาก Genshin Impact เหมือนกันค่ะ
ระหว่างถ้ามีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นเราคิดว่าจะเลือกอะไร
ไม่มีแฟนเลยได้ไหมคะเอาไม่ใช่
จริงๆผมจะบอกว่าดีมาก
จริงๆส่วนตัวเนี่ยได้ทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าสะสมของเล่นก็ได้ค่ะประดับบ้านไปด้วย
ได้ทั้งคู่เลยเพราะว่าเรามองว่าสิ่งที่เขาชอบอ่ะเราก็ควรจะชอบเหมือนกันมันคือการยอมรับในตัวตนของเขาในความชอบของเขาถ้าเราทำใจยอมรับกันไม่ได้ว่าเขาชอบสิ่งนี้นะมันก็เหมือนกับว่าเราไปขัดความสุขเขาทั้งที่ตัวเราก็อาจจะชอบในสิ่งที่เขาไม่ได้ favor เหมือนกันคุณอย่า spend เงินมากเกินไปจนที่ทำให้มันลำบากไม่เพียงพอกับการแบบใช้แบบว่า need ประจำวันนะคะประมาณนี้
โอ้ ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้หน่อยครับ
The_th แล้วก็ W W 2ตัวค่ะ
IG เหมือนกันนะคะ ชื่อ Hi I ค่ะสะกดว่า HEINE จุดแล้วก็ IEH ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ วันนี้คอสเป็นอิโนสุเกะ
ทำไมถึงชอบตัวละครตัวนี้ครับ
อุ้ยชอบอิโนสุเกะเพราะว่าขี้โวยวายดีค่ะชอบ
อันเหมือนคนข้างๆเลย
รู้สึกได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเวลา
อันนี้ไม่ต้องคอสเลยนี่เป็นเองเลย ทำนานไหมครับชุดนี้
แฟนทำให้ประมาณ3 วันงานไฟไหม้
ถ้าเป็น Hobby Gang ทำนะครับ
น่าจะสัก3 ปี
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับผม
ก็แน่นอนว่าต้องมีแฟนสะสมของเล่นสิคะชอบเหมือนกันไงชอบของเล่นเหมือนกันถ้าเราชอบอะไรก็จะไปด้วยกันได้ใช่ไหม
ล่มจม
ไปด้วยกัน ชื่อเฟซปากกายไดอารี่นะคะไปตามกันได้นะคะชื่อพลอยปากกาย PRAKAI แล้วก็ไดอารี่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
มาจากเชียงใหม่ด้วย
มาจากเชียงใหม่ โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ผมชื่อต้นกล้าครับวันนี้แต่งเป็นซากุระงิจากสแลมดังครับ
ทำไมถึงชอบตัวละครตัวนี้ครับ
รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เก่งแต่ไม่ได้เก่งเกินไปครับ
เขาแบบเหมือนไต่เต้านะจากคนธรรมดากลายเป็นแบบนักบาสแบบระดับประเทศได้เลย
ระหว่างถ้ามีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับผม
สะสมของเล่นครับเพราะส่วนตัวก็ชอบของเล่นเหมือนกันครับ
ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
เลื่อย
ลองสักทีไหม
เฉาะหัวเหรอ
<laughs>
ชื่อกอนครับเนมคอร์สคานอนครับผม
ทำไมเราเลือกเป็นตัวนี้ครับ
มันเท่ดีครับ
เท่โหดทั้งโหดด้วยนะ
ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองหมดเลยครับ
อันนี้วัสดุเป็นอะไรครับเนี่ย
ต้นใหญ่เป็นโฟมยางครับส่วนด้ามจับเป็นท่อ PVC ตัวเลื่อยเป็นแกนสแตนเลสครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
4 สัปดาห์ครับ
เดือนหนึ่ง
ก็ไม่นานมากเนาะ
โหดอะ
detail ดีเลย detail ดีเลย
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
เลือกทั้งคู่ครับ
สองอย่างเลย
เล่นเกมก็เล่นเกมด้วยกันส่วนเรื่องของเล่นก็เราเสียตังค์ไปด้วยกันครับผม
ละลายไปด้วยกัน
เยี่ยม
เฟซบุ๊คครับชื่อ Cosmo Nova ส่วน IG ชื่อ Cosmo_Nova ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อแจ็คนะคะ name cos ก็คือทูค่ะ วันนี้มาในตัวละคร Resident Evil ค่ะ เป็นคุณแม่ Lady Dimitrescu ค่ะ
ผมเห็นเดินเด่นมาผมแบบ
สาวก Resident ใช่ไหม
ต้องโดนบีบคอเลยนะคะ
ทำไมถึงเลือกเป็นคุณแม่ล่ะครับ
เราชอบความแซ่บของคุณแม่แล้วก็ตัวเราที่สูงด้วยอะไรเงี้ย คนก็บอกว่าเอ้ยลอง cos ดูไหมดูแบบอยู่ได้เลยนะอะไรเงี้ย
เอาผมพูดจริงๆเลยสุดครับดีมาก ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับผม
จริงๆก็ได้หมดเลย เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบก็คือโสดก็คือยังไงก็ชอบหมดคุยกันได้นิสัยใจคออะไรเงี้ยคือเรามองว่าอย่างตัวเราอย่างเงี้ยเราชอบ Cosplay ด้วยแล้วเขาก็มีความชอบของเขาเหมือนกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ชื่อบูมครับ แต่งเป็นลิลิธจากเอวาเกเลียนครับผม
ไม่ทราบว่ามางาน Maruya บ่อยไหมครับ
ทุกรอบเลยครับ รอบที่แล้วเป็นอาเนียครับ
เป็นอาเนีย ผมจำได้แล้วที่ผมลืมส่งฟุตให้คุณ ผมจำได้ผมเคยสัมภาษณ์เขาอาเนียครับไทยแลนด์เกมโชว์เอ้ยแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับคุณบูม
ติดเกมดีกว่าครับ เราจะได้ไปดื่มเหล้าได้ ก็เล่นเกมไปเราก็ออกไปกินเหล้าเพื่อน
เป็น way ของผู้ใหญ่ที่โตแล้ว
บูม underscore 2ตัว VP ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะชื่อบาร์บี้นะคะ วันนี้คอสเป็นมิโอริเน่จากกันดั้ม
ใช่
มากเลยนี่
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบมากครับ
ชอบซูเนต้าหรือมิโอริเน่คะ
ชอบมิโอริเน่ครับ ทำไมถึงเลือกเป็นน้องมิโอริเน่ครับ
ชอบนิสัยน้องมิโอริเน่ค่ะเขาดูแบบเป็นคนจริงใจแล้วแบบว่าตั้งใจมากๆเลย
แฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นคิดว่าน้องบาร์บี้จะเลือกอะไรครับ
จริงๆนี่คือได้สองทางเลยค่ะเพราะเป็นคนแบบสะสมของเล่นเหมือนกัน
แล้วทั้งสองอย่างเลย
ใช่แล้วก็เป็นคนเล่นเกมเหมือนกัน
อะไรก็ตามร่วมกิจกรรมด้วยกันได้หมด
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ชอบอย่างตัวละครจากเรื่องกันดั้มนี่ต้องต่อกันดั้มด้วยไหมครับ
ใช่ต่อกันพาด้วย
จริงเหรอครับ
ตอนนี้เก็บน้องแก๊งฮาโร่อยู่น่ารักสองอายด้วย
ฝากช่องทางการติดตามมาไว้หน่อยครับ
ก็มี Facebook ชื่อแอนดาลูเซียมอเน่ค่ะแอนดาลูเซียที่มาจากแอนดาลูเซียกิกิค่ะ ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ชื่อขวัญค่ะ ชื่อในวงการคอชื่อป๊อปปุริค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงเป็นคุณยอครับ
โอ้ยชอบ Spy Family มากเลยค่ะ อยากลองคอยอสักครั้งหนึ่ง
คุณดูเหรอ
ดูเลยครับ ผมดูถึงตอน 22 ผมดองเอาไว้ เพราะว่ามีคนบางคนอ่ะใช้งานผมหนักมาก
น่าสงสารเหมือนน่าสงสาร
ใช้งานผม 24 ชั่วโมง ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่น ถ้าต้องเลือกจะเลือกอะไรครับ
มีแฟนติดเกมค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเองก็ติดเกมเหมือนกัน <laughs> ก็น่าจะติดเกมด้วยกันไปเลยดีกว่า
ไม่กลัวแฟนเล่นอยู่แล้วก็ไปกับคนในเกมเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเราก็ไปด้วยแล้วกัน
นี่ไง
มีเพจชื่อป๊อปปูเรียนะคะ เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกัน แล้วก็Twitch ชื่อป๊อปปูเรีย AG ค่ะ Facebook นะคะป๊อปปูเรียเวอร์ชัน2ค่ะเฟซเพิ่งบินไปก็เลยต้องตั้งชื่อภาษาไทย
มีเวอร์ชัน2ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ชื่อวิวค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ วันนี้ cos เป็นมากิมาจาก Chainsaw Man ค่ะ
วันนี้ Chainsaw Man เพียบเลยเพียบเลย
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
แฟนติดเกมค่ะเพราะเราจะเล่นด้วย เราก็เป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วด้วย ถ้าแบบเขามีเกมที่มาแนะนำเราได้แล้วเราชอบก็ได้เล่นด้วยกัน ถ้าเป็น IG ชื่อ Wheeldes นะคะแบบ WHEELDESU ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แก๊งเดิมเลย
ทุกเทปต้องมีเขา
ใช่
เป็น all member ไง
เป็น all member อุ้ยเผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่เคยเห็นพี่ๆเขาแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมบูมครับ cos เป็นคอฟแวน
ผมชื่อเบนนะครับผม cos เป็น Shock Trooper ครับผม
มาชุดเดิมเลย
เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งครับผมแต่ว่าด้วยความที่กะว่าจะมาเจอ Hobby Gang ผมก็เลยเอาชุดเดิมมาดีกว่าครับผม
วันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนี่มีหมวกซันตาคลอสด้วย
มีหมวกข้างบนด้วยระหว่างมีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นดูซิว่าพี่ๆจะเปลี่ยนใจบ้างไหม
ชอบของเล่นมากกว่าเพราะเราได้เล่นร่วมกันไงถ้าเบื่อก็ขายไปซื้อใหม่
คราวที่แล้วผมให้แฟนตอบใช่ไหมว่าเขาชอบอะไรเขาตอบว่าชอบเกมแต่ว่าคราวนี้ผมขอตอบเองว่าถ้ามีแฟนติดเกมกับติดของเล่นขอมีแฟนที่ติดช่อง Hobby Gang ได้ไหมครับ
เจ็บคอเลยเนี่ย
ชอบเป็นคนที่ติดของเล่นมากกว่าครับผมเพราะว่าชอบสะสมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าศิลปะของการปั้นโมเดลเนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยฮะ
สะสมอะไร
มันคือ figure แบบที่ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ฝากช่องทางการติดตามอีกครั้ง
เฟซบูมบูม
ก็ Facebook นะครับปากกาสีดำนะฮะผมส่วนยูทูบเบอร์นะครับผมก็เป็น Trooper Play Game channel ของคนที่เล่นเกมไม่เคยจบครับผม
สวัสดีครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
cos เป็นตัวอะไรกันบ้างครับ
มิกุฟานุ2018 ครับ
พีเอลเลดี้ค่ะ ฮัสเนมิกุค่ะ
เซโชมารุค่ะ
เป็นตัวของตัวเองครับ ถ้ามีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นเราจะเลือกอะไรกันครับ
เลือกติดเกมค่ะเพราะชอบเล่นเกมเหมือนกัน
เหตุผลเดียวกันเลยค่ะชอบเล่นเกมค่ะติดเกมเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับ
ยกตีจ้าเยี่ยมมากครับเพราะผมก็ติดเกมเหมือนกัน
IG ค่ะ mellifluous_ 2 อันแล้วก็ S ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็ชื่อเอดาเมริน่าปกติก็จะทำช่องเกมด้วย แล้วก็มีเพิ่งมาเริ่มทำ Cosplay
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับผม
คามาโดะทันจิโร่ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็น
ห้อยเนสโกะมาด้วย
อ๋อ
เขามีพร้อมเลย
น้องเนสโกะจะอยู่ในนี้
แต่นอนอยู่นะ
นอนอยู่
ถ้ามีแฟนติดเกมกับแฟนสะสมของเล่นจะเลือกอะไรครับ
ยังไงก็ได้อะก็เป็นคนติดเกมระดับหนึ่งก็เลยเข้าใจ แต่ถ้าเลือกสะสมของอาจจะบอกแค่ว่าขอให้มีที่เก็บแล้วกันนะ
เขาวางเกะกะก็เอาไปขายเลยอะ
ใช่
ขอฝากช่องเกมไว้นะคะ Elda The White Witch ตามได้ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ไลฟ์ในช่อง YouTube อะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
เซินนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ
คอสเป็นคิริโตะจากเรื่อง Sword Art Online ครับ
เป็นอาซึนะค่ะ
ระหว่างมีแฟนติดเกมกับมีแฟนสะสมของเล่นเราจะเลือกอะไรกันครับผม
ติดเกมดีกว่าครับ เพราะว่าเราก็เล่นเกมเหมือนกัน เขาก็จะได้เล่นเกมกับเราได้
หนูเลือกสะสมของเล่นก็ได้ค่ะ คือถ้าสมมติมีแฟนติดเกมใช่ไหมเขาเติมเกมอย่างเงี้ย เงินมันก็จะแบบว่าหมดไป แต่แบบถ้าสมมติเราสะสมของเล่นแล้วแบบว่าช่วงนั้นเราต้องการเงินแล้วก็จะแบบว่า
ของเล่นไปขายได้เอาของเล่นแฟนไปขายเลย
ใช่ ใช่
เหมือนคนใส่แว่นบางคนนะครับ
ต้องถามแฟนก่อนว่าแบบอนุญาตหรือเปล่า
IG นะครับ surn_knsn ครับ
ของหนูก็จะมี IG c_allmebaby Facebook ก็จะเป็น kj เว้นวรรค napattira ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้สนุกนะครับ
วันนี้สนุกมากๆวันนี้เราได้เจอน้องๆแบบคอสเพลเยอร์หลายๆคนเลย
น่ารักสวยหล่อทั้งนั้น
แต่วันนี้จะ Chainsaw Man จะเยอะหน่อย คือเป็นอนิเมะที่แบบกำลังเป็นกระแสอยู่ Maruya นี่คือคนเยอะทุกครั้งเลยที่เราไป ใช่ เราไปมา2ครั้งนี่คือคนเยอะ วันนี้ผมได้เจอน้องโมยด้วย
นะด้วยส่วนผมก็วันนี้ Mission Complete ครับ ผมได้สัมภาษณ์น้องมิโอริเน่ไปเรียบร้อย หวังว่าทุกคนคงสนุกนะ
ได้ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วย แล้วก็กด follow แพลตฟอร์มเลย
แพลตฟอร์มครับ Facebook IG YouTube TikTok และอย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณคือแก๊งเดียวกับเรา เพราะพวกเราคือ Hobby Gang bye bye สวัสดีครับ